ยินดีต้อนรับก็สู่รายการตีความภาษาชั้นกับผมนายปรัศเป็นพิธีกรรายการเปิดช่วงแรกครับคราวนี้เรามาตีความสำนวนไทยๆกันบ้างดีกว่าครับแต่จะถูกหรือผิดนั้นผมขออภัยมานที่นี้ด้วยนะครับวันนี้เรามาตีความสำนวนไทยๆคำว่ารำไม่ดีโทษปีโทษกรองแต่คำคำนี้เนี่ยจริงๆแล้วความหมายมันก็ตรงตัวอยู่แล้วนะครับ เรามาฟังพิธีกรหนุ่มสาวสมัยใหม่ตีความกันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะตีความเหมือนเราหรือเปล่าแต่พวกกับพวกเขาดีกว่าวครับสวัสดีครับผมนายนายะครับแต่ว่าพวกกับผมมีชั้นกับรายการตีความภาษาชั้นและแน่นอนครับว่าผมยังไม่หายไปไหนแต่พิธีกรคู่ผมนี่สิสามตอนเปลี่ยนสามคนเลยไสวยมันน้องคนน,นั้นวันนี้ คำที่เราต้องมาตีความกันน่ะมันเป็นคำง่งายๆที่ท่านผู้ชมฟังกูจะเข้าใจใแท้ทันทีเลยแหละแหมมั่นใจจังเลยพี่นายะไม่ขาวว่าครั้งที่แล้วก็มั่นใจนี่แต่ก็ม้วน <c oughs> สวัสดีค่ะท่านผู้ชมโบนัสค่ะพอได้รับโจทย์ว่าต้องตีความคําว่าราไม่ดีโทษปีโทษกองยิ้มออกเลยค่ะความหมายก็ตรงๆไปเป๊ะเ,เดี๋ยวอย่าเพิ่งคราวนี้ขอก่อนเลย ว่าคำน,นี้มันง่ายมั่นใจแน่นอนว่าต้องตีความถูกแน่แยงซีนตลอดอาจารย์พี่นาย,ยะว่าไปเดี๋ยวน้องจะคอยคำแต่อย่าตีความมั่วอีกนะเดี๋ยวจะอายคราอีกฟังไว้นะคำว่าราไม่ไดีโทษตีโทษกองเนี่ยมันเป็นคำโบราณสมัยชนบทรู้สึกว่าเรื่องของเรื่องจะมีว่ามีสาวเจ้าของเล้าหมูคนนึงคนที่ผสมตำหมูมากครอว่า เขาต้องรีบไปดูดีเจที่มาสแสดงในวันนั้นปรากฏว่าวีดีสิงเกมก็เริ่มต้นขึ้นมาเสียงรพอเอ็กนี่นะโอ้ร้องเสียงใสมากตีผาาเสียงกองไพเราะสนอกหูเขาต้องรีบทิ้งงานทุกอย่างที่ทำเพื่อไปดูดีเจด้วยความที่ดีเจสนุกมากดูเพลินแบบยาวนกือทั้งตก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 หนักขึ้นเรื่อยจน เจ้าของลาหมูคนนี้เดินทึ้งได้ว่าเฮ้ยผสมลาหมูเออผสมบลาหมูทิ้เงเอาไว้คนต้องวิ่งวิ่งวิง่งกลับไปดูว่าลาหมูเป็นยังไงบ้างโอ้ไปถึงนี่ใหญ่สลายลาหมูที่ผสมทิ้เงเอาไว้มันเลยไปกับสายฝนในความเรียดแขนก็เลยต้องตะโกนออกมากนดังว่าเสียงปีเสียงกองแค่เอกหน้ามน รำฉันตามคะลิเกแกไปหมดแล้วเนี่ยแหละเราำไม่ดีโทษปีโทษกอง่ะเกือบาสารับไม่ได้นะคะเหตุอื่นสิพี่นายะมันจะมั่วเอานะท่านผู้ชมคะไปชมกันเลยค่ะว่าสำนวนไทยคำว่ารำไม่ดีโทษปีโทษกองของจริงมันเป็นยังไงเชิญชมได้เลยค่ะมีตางม่มั่วมาก ยังไม่ทุนเหรอคำนี้ได้ยขนาดนี้ยังไม่ท OK)> ุนเลยเนี่ยเแงงว่าไม่ฟังเฮ้ยบอกมาทั้ใครเป็นคนเอาถ่านแมวกลับไปอ่ะดูดิมือมันเลิกกว่ามันไม่ขยับแล้วเห็นไหมเจ้าหลับแกเอาไปแน่เลยใช่ไหมเมื่อคืนท่นเห็นแกพ้วนเปี้ยนอยู่แถวแมวฝาั่นไงชัดเลย หน้ามีพี่ลูกเนี้ยชัดเลยไม่เคยไม่เคยเมื่อคือแค่หยิบแมวกวับให้พี่ทึง,งานในข้ารายการเท่านั้นเองแค่นั้นจริงจริาไม่ใช่เธอจะเป็นใครดูสิทุกคนหน้าตาจะใส่ซื่อปานนี้อ๋อตอนถามไอ้ปีกัไอเกาดูสิเมื่อคืนแขมันออมบอกว่าบบกว่ถาถ่านรายการแมกวกลับเนี่ย<อ>จริงๆนะ เขาเรียกว่ารำพี่ดีโทษปีโทษกองนี่ว่าตัวเองไอล้ลำพีมันโทษเขาสองคนตัวเองเนี่ยไปเชื่อนะนย่ยไปเชื่อ อยากให้รู้แล้วกันว่าใครเป็นกราถางแมวฝากไปหนูเสียว่า,าลืมพี่มอนเชื่อกัรมีควโมนั่น้ดีเนี่ยฟังดูแล้วหมดความมั่นใจยังไงก็ไม่รู้นะ เชื่อดีอธิบายจะตรงขนาดนี้ไม่ได้มั่วเหมือนการตีความของพี่นายะหรอกนะเอ๊ะอย่าจะไม่เชื่อดีพี่ต้องไม่เชื่ออยู่แล้วสิมั่วมาขนาดนั้นใคราเจอมาอยู่รายการแบบนี้เนี่ยพี่เนื่ยไหมั่ะเดี๋ยวเธอตเหนื่อยมช่แล้วถูกต้อรู้ว่าเราอยากเป็นเชื่อของท่านนั่นเลยครับเชื่อผมงานมิวดีที่สุดถูกต้องที่สุด ไม่ใช่กับใจเคียงละครับสำหรับสำนวนไทยที่ว่ารำไม่ดีโทษปีโทษกลองเนี่ยความจริงมีคำเรียกได้หลายคำเช่นรำไม่ดีโทษปีพาดหรือรำชั่วโทษพาดหรือรำชั่วโทษพาดขี้ราดโทษร่องซึ่งความหมายเนี่ยก็คือตัวเองทำไม่ดีทำผิดทำพลาดก็ไปโทษคนอื่นโทษสิ่งอื่นโดยที่ไม่โทษตัวเอง ก็ยกตัวอย่างเช่นฟ้อนรำผิดก็ไปโทษผีโทษกลองว่าเล่นผิดจังหวะเขียนไม่สวยก็โทษปากกาโทษกระดาษตื่นสายก็โทษรถติดอ่อแต่สำหรับคำที่มีความหมายใก,ใกล้เคียงกันเนี้ยของญี่ปุ่นก็มีคำที่ความหมายใกล้เคียงกับของเราเหมือนกันซึ่งคือคําว่าค้างขาวเอาหัวลง แล้วโทษโลกกลับไอคนที่ทำความผิดเนี่ยก็ไม่ค่อยยอมรับผิดเนาะแล้วก็ไปโทษให้คนอื่นไอคนที่ไม่ผิดก็กลายเป็นคนผิดไอคนที่ผิดก็กลายเป็นไม่ผิดไอคนที่ทำเหมือนไม่ได้ทำอะไรไม่รู้งงว่าลำไม่ดีโทษิดโทษกลองจิสวัสดีครับดิดีต้อนรับเข้าสู่รายการตีความภาษาชั้นครับ กับผมในนัดเป็นผู้ดำเนินรายการช่วงแรกของวันนี้คราวนี้เราจะมาตีความสำนวนไทยกันบ้างนะครับถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าที่นี้ด้วยนะครับผมสาหรับวันนี้เราจะมาทําความรู้จักกับสำนวนไทยคําว่าราไม่ดีโทษปีโทษกองครับคํานี้ ถ้าจะมีความหมายตรงตรงตรงัวคำนี้โอคำนี้ถ้าจะมีความหมายตรงตรงคำอยู่แล้วนะครับลองมาฟังการตรี พีฟังของทั้งสองพิธิกรหุ่มสาวสมัยใหม่ดูนะครับควาทั้งสองจะเข้าใจตามที่ผมคิดหรือไม่เชิญพบกับทั้งสองท่านได้เลยครับเฮ้ยจุ่บเวยดิ ดีต้อนรับเข้าสู่รายการตีความภาษาชั้นกับผมนายป